หลอกสัก2ทีเนาะ โอเค1และ2แล้วก็1 2 3ไปครับ ไฟดับไหมแล้วก็ ไฟดับโอ้ย yes สีเขียวโอ้ย ขอ2 CookieLand Shop รับเติมเกม eFootball และเกมอื่นๆ อีกมากมาย ถูกกว่าเติมเอง เติมไวสายฟ้าแลบต้องที่ CookieLand Shop ให้บริการ 9 โมงเช้าถึงตี 1 สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปครับ สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้พาทุกคนมาแก้มือครับ ทุกคนผมเปิดไปแล้ว หลังจากเปิด 2 คลิปก่อน แล้วก็ทยอยเปิดอีก100 200 100 200 ประมาณสัก 2,000 กว่าทองนิดๆเนาะ 2,000 กว่าทอง 2,000 กว่าทองนะครับ ก็ยังไม่แตกทุกคน ได้เฉพาะ กิเบโตซิวาเนาะ ก็เหลือปีเตอร์เช็คกับปีเอล่า จริงๆแล้วแพ็คนี้ ค่าพลังก็จริงๆแล้วนะ เอาตรงๆนะจากใจเลย ค่าพลังมันไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่เนาะสำหรับปีเอล่าครับ แต่ปีเตอร์เช็คก็ถือว่าโอเคนะ ผมว่าปีเตอร์เช็ค รอบนี้ ตัดใจกลั้นใจเติมโปรครับ 500 กว่า เงียบๆหน่อย เดี๋ยวเมียด่า ตอนนี้จะเรียงจากตำแหน่งเนาะทุกคน เมื่อก่อน คลิปก่อนๆล่าสุดเรียงจาก overall รวมสูงสุดลงข้างล่างเนาะ ตอนนี้เรียงจากตำแหน่งครับ ผมมีอยู่ 3,500 ทองทุกคน เติมเยอะสุด เอาเงียบๆนะ เติมเยอะเยอะสุดเท่าที่เคยเล่น eFootball มา ไม่รวมภาค PES นะ เท่าที่มี eFootball มา ผมเติมครั้งนี้แหละครับ 3,000 กว่าทองเนี่ย เยอะสุดละ จัดโปร ถ้าไม่มีโปรก็คงไม่เติมฮะ <laughs> โอเคครับ มา ลอง ตัวเดิมเนาะ สูตรเดิม ผมจะกดตัวสุดท้ายของแพ็ค ไม่ใช่ตัวสุดท้าย ถ้าดูจากแพ็คก็เป็นตัวรองสุดท้ายนะ เพราะว่าตัวสุดท้ายมันนี่ไปแล้ว มันแตกไปแล้วเนาะ เอาตัวรองสุดท้ายนี่แหละ ไม่เรียกว่าสูตรนะทุกคน เอาเป็นแนวทางแล้วกัน นะครับ3ที โอเค จัดสัก900เนาะ ถ้าไม่ออกก็หยุดเลยนะครับ เพราะว่าผมจะเก็บไว้เปิดแพ็คหน้านะ ถ้าออกก็ตัวใดตัวหนึ่งก็หยุดเลยครับเหมือนกัน <laughs> แต่ถ้าแตก2ก็ดีนะ <laughs> มา900ก็เสียวได้ทุกคน หลอกสัก2ทีเนาะ โอเค1และ2แล้วก็1 2 3ไปครับ ไฟดับไหมแล้วก็ ไฟดับโอ้ย yes สีเขียวโอ้ย ขอสอง สาธุ99ขอสอง ขอสอง โอ้โหมาแล้วโอ้โหคือตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ครับสองตัวนี้นะ แล้วก็เสื้อ โอเคได้อยู่ปีเตอร์เชคครับ โอเคทุกคนส่งท้ายแล้วก็หยุดเลยครับแค่นี้ถ้ามาสองก็ดีครับ ถ้ามาสองก็ดีแต่ว่าคงไม่ใช่อ่ะคงไม่ใช่เพราะปีเตอร์เชค85เนาะดอกบา87ใช่ป่ะ ปีเตอร์เชคครับโอ้ย ขอ ไฮไลท์อีกสักตัวแล้วก็โอ้อัมราบัตครับอัมราบัต โอ้ทุกคน โอเคอยู่อัมราบัต จริงๆแล้วอยากได้ดีอาร์ตนะ ถ้าเป็นดีอาร์ตจะดีมากๆครับ <laughs> แต่อัมราบัตก็ได้อยู่ ฟูแมนยูก็ได้อยู่ครับ <laughs> ร่างแรกของอัมราบัต ใน eFootball สีเสื้อของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ทุกคนปีเตอร์เช็คโอเคละผู้รักษาประตู แต่วิล่าก็ กัดฟันใช้ร่างเก่าไปนะครับผมคงไม่เติมแล้วนะเฮ้ยไม่ใช่ผมคงไม่เติมผมคงไม่เปิดแล้วเก็บทองไว้เปิดแพ็คหน้าแล้วกันเนาะ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวมารีวิวให้ดูครับตามแนวทางของ FORFUN Channel นะ โอ้ยทุกคนรอดครับ โอ้ยรอก่อนรอก่อน รอดรอดรอด โอเคอยู่ประมาณ 3,000 กว่าทองนิดๆได้มา2ตัว ก็ไม่ขี้เหร่นะ ไม่ขี้เหร่นะครับ โอเคอยู่ร่างนี้ผมชอบเหมือนกันครับปีเตอร์เช็คก็ ค่าพลังถือว่าใช้ได้เลยครับ แล้วอีกอย่าง boost ผู้รักษาประตูทั้งหมดโอ้ชอบชอบชอบ โอเคครับ ทุกคน เปิดกันไปกี่ทองหมดกันไปเท่าไหร่ได้กันกี่ตัว วันนี้ส่งท้ายและพรุ่งนี้วันจันทร์ แล้วก็จะเปลี่ยนแพ็คแล้วนะครับรีบๆจะทำอะไรก็รีบทำครับทุกคนแต่ถ้ามันหมดเยอะแล้วก็หยุดดีกว่าครับเปิดตามกำลังเปิดตามกระเป๋าตังค์เดี๋ยวมันจะฉีก <laughs> เป็นห่วงนะครับโอเคครับทุกคนขอให้ทุกคนโชคดีครับเปิดได้ epic ตัวที่ต้องการนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ FORFUN Channel ผมทำได้คุณก็ทำได้เอาไปลองครับไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ บาย